จากแรงกดดันเรื่องสถานการณ์ไทยกัมพูชาที่ค่อนข้างเปราะบาง รวมไปถึงมันเริ่มนับถอยหลังไปสู่การเลือกตั้ง
ครับ
อันนี้ก็ต้องวัดใจนายกอนุทินเหมือนกันนะคะ รับบทหนักการเมืองหลังจากนี้ภายใต้แรงกดดันต่างๆ คุณอนุทินจะเอาอยู่หรือไม่ ช่วงนี้เราจะพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดรธนพรศรียากูลนะคะ ผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบาย ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
อาจารย์อาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่สำราญครับคุณหมิวครับสัญญาณไม่ค่อยชัดเลยนะครับพี่
อ่าได้ยินไหมได้ยินไหมเดี๋ยวจะตะเบงนิดหน่อยโอเคไหม
ครับครับครับก็ดีขึ้นเล็กน้อยครับพี่ครับสัญญาณมันซ่าๆครับ
อ๋อ สัญญาณของรัฐบาลอนุทินตัวนายกอนุทินเป็นยังไงบ้างตอนนี้ลองทำโพลนิดหนึ่งหลังจากไปที่
ครับพี่ ครับพี่
ภูมะเขือเมื่อวาน
คือตอนนี้เนี่ยนะครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้ถ้ายังไม่มีปฏิบัติการทางทหารอย่างหนึ่งอย่างใดเนี่ย รัฐบาลคุณอนุทินก็น่าจะเหน็ดเหนื่อยทางการเมืองแสนสาหัส นะครับเพราะว่ากรณีที่ทหารไทยเราขาขาดเนี่ยพี่
ครับ
มันเป็นสิ่งที่คนไทยทั้งประเทศเนี่ยยอมรับไม่ได้อยู่แล้ว นะครับแล้วถ้ารัฐบาลชุดนี้ยังมีแนวทางปฏิบัติที่ไม่ต่างจากรัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
รัฐบาลชุดนี้เนี่ยก็จะต้องโดนขับไล่แบบที่คนไทยเคยขับไล่รัฐบาลชุดที่แล้วแน่นอน นะครับเพราะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าคุณอนุทินจะแก้เกมนะครับ
ฮะ
ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้เลย สิ่งที่ต้องทำนะครับหนึ่งส่งกำลังบุกปอยเปต
เฮ้ย
นะครับสองครับจะต้องเตรียมเครื่องบินไปถล่มกรุงพนมเปญ
อืม
แล้วก็สามทหารเรือก็ไปยึดเกาะกงครับ ไม่เช่นนั้นนะครับเราก็จะเอาฮุนเซนไม่อยู่
เอาค่ะ
นะครับวันนี้เนี่ยนะครับผมจะบอกว่าผมไม่ได้บ้าสงคราม รอบที่แล้วเนี่ยรัฐบาลที่แล้วเนี่ยไปไปก่อเรื่องก่อราวเอาไว้จนเราต้องเสียปราสาทตาควาย แล้วก็บอกให้หยุดยิง
ฮะ
แต่รอบนี้เนี่ยเราโดนเขมรลอบกัด นะครับเป็นการฉีกปฏิญญาสันติภาพด้วยตัวเขมรเอง จึงไม่มีสิ่งที่เราจะต้องไปเคารพกฎเกณฑ์กติกาใดๆอีกแล้วกับกัมพูชาเพราะนั้น
ฮะ ทีนี้จะ อาจารย์
รัฐบาลอย่าช้าเลยครับ
ทีนี้จะบุกไปถึง
ต้องลุยครับ
จะไปถึงพนมเปญปอยเปตมันจะเป็นไปได้ยังไงพนมเปญเนี่ย เอาเอาที่เป็นไปได้เอาที่เป็นไปได้ก่อนเนี่ย
ครับผม
ทำไง
พี่ ทำไมพนมเปญจะเป็นไปไม่ได้พี่เราเรามีเครื่องบินทิ้งระเบิด นะครับ
ฮะ
ปอยเป็ดเนี่ยเรามีกองพลที่สองกองพลที่สิบเอ็ด นะครับ ห่างจาก จังหวัดสระแก้วแค่ไม่ถึงห้ากิโลเมตร นะครับทำไมจะบุกยึดไม่ได้ นะครับ
ฮะ
เพราะว่าถ้าเรานะครับได้ดำเนินการอย่างนี้เนี่ย ไอ้ความซ่าของกัมพูชาตามแนวชายแดนไทยฝั่งอีสานเนี่ยมันจะเบาลง นะครับนอกจากนั้นเรายังถือโอกาสไปปราบแก๊งสแกมเมอร์ด้วย
มันจะกลายเป็น
นะครับมันมีแต่ได้ครับ
มันจะกลายเป็นเรื่องอื่นไปเลยอาจารย์จ้าเนี่ยเราพูดกันถึงความเป็นจริงความเป็นไปได้อะมันไม่ขนาดนั้นหรอกมัน
ครับผม
มันเป็นไปไม่ได้ฮะ
มันไม่เป็น มันไม่เป็นเรื่องอื่นหรอกพี่เพราะมันเป็นเรื่องเดียวกัน
อ่า
นะครับ
คือถ้า
ถามว่าวันนี้เนี่ยนะครับ ระหว่างให้เรายื่นหนังสือประท้วงไปเรื่อยๆเนี่ย กับเราบุกปอยเปตเรายึดเกาะกงและเราถล่มพนมเปญเนี่ยคนไทยอยากได้อะไร
เอาว่าคือถ้าไปยึดปราสาทตาควายตอนนี้บุกขึ้นไปเนี่ยเออยังพอจะเป็นไปได้แต่จะไปพนมเปญนี่
นะครับ ผมจะบอกว่าอย่างนี้พี่
ฮะ
ถ้าพี่ยึดปอยเปตพี่จะได้ปราสาทตาควาย นะครับแต่ถ้าพี่ยึดปราสาทตาควายแล้วก็พี่จะเจอ การทำสงครามที่หนักหน่วง นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยต้องแบ่งกำลังเขาออกมานะครับเพราะนั้นเราต้องยึดปอยเปตแล้วก็เกาะกงแล้วก็ถล่มพนมเปญเราถึงจะได้ปราสาทตาควายคืน
ครับ เอาเอา เอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวจะไม่จะไม่เถียงกันประเด็นนี้เอาว่าเป็นข้อเสนออาจารย์จ้าแล้วกันเป็นข้อเสนอนะ
ครับ ครับพี่ ครับพี่ครับ
เอ๊ะแล้วเราต้องต้องเปิดปฏิบัติการภายใน
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
เออทำไมต้องยี่สิบสี่ชั่วโมงฮะ
วันนี้เนี่ยนะครับทหารเราขาขาด แล้วถ้าเราไม่ปฏิบัติการภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยแล้วขวัญกำลังใจทหารเราจะเป็นยังไงล่ะครับ
ครับ
นะครับจะต้องให้เขารอขาขาดอีกแล้วครับ
อ่า
หรือจะต้องให้ผบ.ทบ.มาเดินลาดตระเวนเอง
อืมอืม
ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่นะครับ
ครับ
ที่คนไทยเราเนี่ยคิดว่า กองทัพของเราเนี่ยก็ควรจะต้องมี action อย่างฉับไวได้แล้ว นะครับ
อืม
ไม่ใช่ว่า จะต้องไปประท้วงนู่นประท้วงนี่ซึ่งเราใช้วิธีนี้มานานแล้วครับพี่
อ่า รู้สึกตอนรัฐบาลอุ๊งอิ๊งนี่อาจารย์จ้าก็เคยเสนออย่างนี้ใช่ไหมให้ไปปอยเปตถล่มปอยเปตนี่หรือยังไง
ถูกครับพี่ ตอนรัฐบาลนายน้อยผมบอกว่าให้เอากริปเพนนะไปถล่มพนมเปญเลย
โอเคโอเค
นะครับ
เอา
คือคือผมคือผมทราบดีพี่เรื่องปราสาทตาควายอะไรเนี่ยทราบเป็นอย่างดีเพราะใกล้บ้านผม
อ่า ครับครับ
แต่ผมจะบอกว่าถ้าไม่ยึดปอยเปตถ้าไม่บุกเกาะกงเนี่ยมันจะไม่ได้ปราสาทตาควาย
โอเคเอาละเป็นข้อเสนอ
นะครับเพราะในทางยุทธวิธีมันต้องเป็นแบบนั้นนะครับ
แต่ว่าโดยหลักการแล้วการตอบโต้แบบได้สัดส่วนเนี่ย มันอาจจะทำถึงขนาดนั้นได้ยากไหมคะอาจารย์
คือผมคิดว่าเราเลิกพูดเลยครับว่าได้สัดส่วนถามว่าทหารถูกลอบมาวางระเบิดเนี่ยมันได้สัดส่วนยังไง จะต้องให้ทหารเราเสียขาไปเรื่อยๆเหรอฮะ เอาขาเขมรมาแลกหนึ่งร้อยขาก็ไม่คุ้มด้วยครับ
สมมุติถ้าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้เรายังไม่มีปฏิบัติการทางการทหารเนี่ยคือนายก
ครับ ครับ
อนุทินก็จะต้องรับแรงกดดันมากขึ้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับเพราะว่าเรื่องนี้มันมันเป็นเรื่องของคนไทยทั้งชาติ
ครับ
นะครับซึ่งผมก็คิดว่าคุณอนุทินเนี่ย ไม่มีความหลังกับ uncle อยู่แล้วแต่ถ้า action ไม่ต่างจากนายกนายน้อยเนี่ยแล้วจะให้คนไทยคิดยังไง
โอเคเอาละ
นะครับเพราะนั้นท่านนายกก็ต้อง
ตั้งเป็นโจทย์ตั้งเป็นโจทย์ครับ
ก็ต้องนับก็ต้องสั่งปฏิบัติการภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้แหละครับ
อืม
ต้องสั่ง
ต่อมาครับสัญญาณการยุบสภาประเมินอุณหภูมิแล้วนี่เร็วขึ้นหรือว่า
ครับ ครับ
เร็วขึ้นมากไหมหรือว่ายังเป็นไปตามไทม์ไลน์เดิมถึงนาทีนี้
ก็ถ้าถ้าพรรคเพื่อไทยยื่นอภิปรายเมื่อไหร่ก็ยุบสภาเมื่อนั้นครับพี่
พรรคเพื่อไทยยื่นอภิปรายเมื่อไหร่ยื่น
นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ฮะสภาสภาเปิดสิบสองธันวา
ยุบเมื่อนั้นอืม
ถ้าสิบสองธันวาพรรคเพื่อไทยยื่นนะครับก็ยุบสภาฮะก็แค่นั้นครับ
ให้ ให้อาจารย์ฟันธง
อ๋อ
รัฐธรรมนูญก็ไม่ต้องแก้กันครับผมก็ไปเลือกตั้งกันใหม่ครับ
เพื่อไทยจะยื่นไหมคะ คิดว่าเพื่อไทยจะยื่นไหมคะ
เออ
ครับ
คิดว่าเพื่อไทยจะกล้ายื่นไหมเพราะหลายคนเนี่ยฟันธงมาแล้วบอกว่าไม่กล้ายื่นหรอก
ครับ
เออ
ครับก็เพื่อไทยสิทธินายใหญ่จะแค้นใครเท่ากับแค้นครูใหญ่จะแค้นอนุทิน ถ้าเพื่อไทยไม่กล้ายื่นภูมิใจไทยไม่กล้ายื่นธรรมนัส ก็อย่าอยู่บนถนนการเมืองเลยครับ เพราะว่า
อืม
มันเป็นบทบาทของพรรคในการตรวจสอบรัฐบาลอยู่แล้ว ถ้าพรรคไม่ทำก็แปลว่ากลัวภูมิใจไทย นะครับ นายใหญ่ก็ ก็น่าจะต้องปิดชีวิตเส้นทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยทั้งพรรคตั้งแต่วันนี้ครับ
การยื่นนี้ยื่นทั้งคณะใช่ไหมความหมายอาจารย์จ้านี่คาดว่า
ยื่นยื่นอภิปรายคุณอนุทินหรือยื่นทั้งคณะ
ครับ
นะครับแต่ถ้าพรรคเพื่อไทยเชื่อผมนะ
อ่า
ยื่นอภิปรายคุณธรรมนัสคนเดียวเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยพรรคเพื่อไทยจะได้คะแนน
อ๋อ
นะครับ แต่ถ้าไม่อยากได้คะแนนเพราะกลัวท่านผู้กองธรรมนัสก็แลกกับการยุบสภาเพราะคุณอนุทินเขายุบสภาอยู่แล้ว นะครับ
อืมอืมอืม ครับพูดถึงเชิญน้องหมิว
ครับพี่
วันก่อนพรรคเพื่อไทยเขาออกมาอธิบายนะคะว่าคือการจะยื่นไม่ยื่นเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับกลัวและไม่กลัวนะอาจารย์แต่ก็คิดว่าถ้ายื่นแล้วนายกยิงยุบสภาปุ๊บการแก้รัฐธรรมนูญมันจะจบไงเขาก็คิดถึงเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญด้วยอันนี้เพื่อไทยนะคะอาจารย์ว่าฟังขึ้นไหมคะ
ครับ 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 พรรคเพื่อไทยเขาไม่สนใจเรื่องรัฐธรรมนูญหรอกคุณหมิวไปเอา ไปเอาอะไรมาเชื่อ เป็นรัฐบาลมาสองปียังไม่คิดจะแก้เลยเกิดดวงตาเห็นธรรมอะไรกันตอนนี้เป็นไปไม่ได้
แต่เขาให้สัมภาษณ์นะ
พรรคเพื่อไทยวันนี้เป้าหมายสูงสุดคือล้มรัฐบาลเท่านั้นครับเรื่องอื่นนั่นต้องบอกว่า
อืม
เป็นเพียงวาทกรรมไปวันๆหนึ่ง นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาสองปีเนี่ยตอนตัวเองเป็นรัฐบาลเนี่ย การแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ไม่ถึงไหนเลยเกิด ท่านเกิดจะมาเร่งรัดอะไรตอนนี้นะครับมันไม่เป็นเหตุเป็นผลนะครับ
พูดถึงเพื่อไทยตอนนี้เนี่ยโอ้นี่ดาวโพหลังสุดนี่ขนาดภาคเหนือเพื่อไทยก็ยังโดนทิ้งห่างมาก
ครับ ครับ
อาจารย์จะเกิดอะไรขึ้นนะแม้กระทั่งภาคเหนือก็
ครับ เอาว่าอย่างนี้แล้วกันนะพี่
อ่า
ภาคเหนือผมเห็นข้อมูลรายจังหวัดนะครับ
อ่า
ทุกจังหวัดนะแพ้น้ำเงินกับแพ้สีส้มหมดเลย
เพื่อไทยอะนะ
นะครับ ครับโดยเฉพาะอ้าวผมบอกให้เลยก็ได้จังหวัดที่อาการหนักที่สุดคือสุโขทัย
อ๋อ
นะครับ
อืม
เพราะจังหวัดสุโขทัยนะครับคุณอนุทินน่ะ ได้คะแนนนิยมถึง สี่สิบจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
นะครับมากกว่าคุณณัฐพลซะอีก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบ้านใหญ่สุโขทัยนะครับเตรียมตัวได้เลย นะครับไปเตรียมตั้งรับให้ดี
อืม
นะครับแล้วคะแนนคุณอนุทินก็ดีขึ้นในทุกจังหวัด นะครับเช่นเดียวกับพวกสีส้มซึ่งเอฟ
อืม
ซี เขาเหนียวแน่นอยู่แล้ว
ครับครับ
นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าพรรคเพื่อไทยอยากจะถกเถียงกับผมเรื่องนี้ข้อมูลผมมีทุกจังหวัดครับ
อื
มานั่งดูด้วยกันได้เลยนะครับ
ม อืมอืม
ผมไม่มีอะไรปิดบังนะครับ
ครับประชาธิปัตย์เองก็ดูฟื้นหลายภาคนะ
ครับผม
มีสัญญาณที่ดีไหมประชาธิปัตย์สีฟ้าเนี่ย
ก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับแต่ว่ามันจะดีในระบบปาร์ตี้ลิสต์มากกว่าระบบเขต
ครับ อ๋ออ๋อ
นะครับเพราะว่าแม่ยกคุณอภิสิทธิ์ก็ยังถือว่าให้การต้อนรับกันพอสมควร
ครับครับ
นะครับแต่ว่าระบบเขตคงยากครับพี่ครับ
ครับ อ้าว
ครับผม
นาทีนี้ก็ได้ตามนี้ก่อนนะฮะจะถามอีกหลายเรื่องหมดเวลาซะแล้วนะครับกราบขอบพระคุณนะครับ
ได้ครับพี่ครับ ครับขอบ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ธนพรศรียากูลนะคะ มีหลายประเด็นที่คุยกัน ประเด็นแรกเรื่องไทยกัมพูชา
อ่า
จี้ให้รัฐบาลต้องเปิดปฏิบัติการภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงพอฟังได้แต่จะไปถึงพนมเปญเนี่ยมัน
เพราะฟังยาก
ฟังยากหน่อย
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจท้าเพื่อไทยต้องยื่นอภิปรายรัฐบาลอนุทิน ถ้าไม่ยื่นแปลว่ากลัว
ผมได้ยินมาว่าเพื่อไทยจะไม่ยื่น
แต่กลัวหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ
อ่าใช่
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือทั้งหมดของจับตาประเทศไทยนะคะ วันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ